โอ้ หลายครับครับปุ่นปุ่น งาว เต็มเลยครับปุ่น โอ้โหมาดอกแง่เต็มแล้วครับ เป็นตาเต็มตาไว้แต่ละพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะพบปะกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาครับมื้อนี้มื้อนี้บ่ได้มาไต่มาซองเด้อพี่น้องมื้อนี้มาฮอดโคกกะแจ้งพอดีครับ <laughs> พอดีเมื่อคืนนี้โอ้นอนแสบนอนหลับเตลิดครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ พบพ้อกันตรงกับเช้าๆของวันที่สิบสี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ลุ้นกันเบิ่งล่ะครับมื้อนี้สิหมานบ่หมานหลังจากเมื่อวานนี่อู้ทรงสิหมานเห็ด ตะไคร้เห็ดรวมเนาะ ก็ลุ้นว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดสิคือเมื่อวานบ่เห็ดแต่ละมื้อบ่คือกันดอกพี่น้องลางเที่ยมื้อนี้หมานมื้ออื่นบ่หมานเป็นจั่งซี้ล่ะครับเห็ดก็ยังออกห่างๆปลาปลายเนาะพี่น้องเนาะหมายของเฮาอยู่ที่ เขาบางเหยครับ ป่ากะหินหลายๆเนาะพี่น้องเนาะป่าหาอยู่หากินประจำเอาครับลุ้นกันเบิ่ง พุละโคก อยู่ทางหน้าพุละไปครับ อากาศเป็นครึมๆครับมื้อนี้ ครับดอกแรกแหกมานเฮา อืม อาจสิบ่ทันอื้อ สามดอกมันตัวนี้พี่น้อง โอ้เห็ดตะไคร้ครับเห็ดตะไคร้ โอ้ภาพยัง มืดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาไฟมาครับมื้อนี้ อืมตูมงามๆเลยครับ ทานเลือดครับทานเลือด ตะเกาเห็ดทานเลือดหมู่นี่หมู่ใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าชุดนี้ บ่น่าสิใหญ่ครับคือเห็ดทานสางนี่ล่ะ เห็ดทานเลือดนี่สิมักออกที่หลังเห็ดทานสร้างครับดอกนี้เอาบ่ได้ ถ้าเห็ดทานสร้างหมดเนี่ยเห็ดทานอันนี้สิเกิดครับ สองดอกนี่ขึ้นลาพี่น้อง ได้ดอกเดียว <laughs> เห็ดทานตัวนี้ครับเอาได้บ่เนาะ นี่น่าจะเป็นทานสร้างครับ โอ้ยพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เอาไปก่อนเนาะพี่น้องเอาตาใหญ่มากมือนี่ หยุมใส่ไปก่อนครับ โอ้เห็ดทานสร้างยังเหลือให้ได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง เก็บแบบห่างๆเนาะหมองละดอกสองดอก อืม โอ้โหมาดอกง่ายแต่ละครับ เป็นตาเต็มตาไว้แต่ละพี่น้อง เห็ดผึ่งเขาดงครับ น่าแหละครับเอาได้บ่น้อพี่น้อง เห็ดถึกฝนครับดอกก็สำใดสำหนึ่งก็เอาบ่ได้เด้พี่น้องมันมันเละเนาะ โอ้นี่ได้อยู่ครับ ก็เข่าครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง อืมกอเขาคือหมูบ่ใหญ่ครับ แตะเก่าเนี่ยโอ้ยหมูใหญ่ได้เห็ดอันนี้ ตะไคร้ครับดอกงามเลยบานแล้ว พ้อกันอีกแล้วพี่น้องบ่แม่นโตเก่าติเนี่ย เต่าเพกครับ เบิ่งเบิ่งใกล้เลขออกแล้วใกล้เลขออกแล้วมาเบิ่งมาเบิ่ง ไผโศกไผหมานไผหูจักไผเห็นตัวใดกัมาบอกเปล่านี่เด้อครับเดี๋ยวติจับให้เบิ่งครับคอมเมนต์มาบอกนะ เห็นบ่พี่น้อง ชัดๆเบิ่งชัดๆน่าจะเป็นเต่าเพกครับ เต่าเพก ท้องลาย ตัวใดตัวใดเห็นบ่พี่น้อง ไป ทางไผทางมันมันหมานเด้อได้เห็ดเตรียมตาเด้อ หน้าเรือครับงามเลย หน้าเรือครับ นี่อีกครับ ป๊าดพี่น้อง <laughs> แม่นอหย่างนะครับขาวอากหลากอยู่เนี่ย <laughs> โอ้เป็นเห็ดไอ้นี่ครับเนี่ย เห็ดก้นคกโอ้ยเบิ่งสิย่างให้เบิ่งก่อนพี่น้อง อ้า มื้อนี้เห็ดอย่างอื่นส่งห่างนำมันเห็ดคกนี่แล้วเฮาพี่น้อง ตาก็เอามาหน่วยบักใหญ่นี่ เต็มตาไว้ก่อนแล้วบ่าวว่ามันสิดีเนาะ โอ้ หลายคักครับปุ่นปุ่น งา เต็มเลยครับปุ่นเออ ไปครับเดี๋ยวเราไปเก็บเริ่มมาแต่ทั้งหลังพุ่นละ หาเรียกเอาคัดเอาเนาะครับเนาะ คิดว่ารังดอกก็เอาบ่ได้โอ้ดอกนี้ผ่านครับ เดี๋ยวอันนี้ได้ปะเนาะพี่น้อง บ่ได้ครับ บ่ได้ครับ บางคนเพิ่นก็กินบางคนเพิ่นก็บ่กินครับ แต่ว่ามันก็หอมอยู่เด้พี่น้อง พี่น้องบางท่านก็ว่าเอาไปป่นว่าซั่นเอาไปปิ้งป่น แซ่บว่าซั่น เตรียมตาเทียละครับบาวามุย โอ้ยเพียบเปิงใหม่ๆอยู่ดิ โอ้เสียดายครับจุนี่บ่ได้เลย ไล่เก็บมาขังนี่ก่อนเนาะครับ โอ้เบิ่งสถานการณ์แล้วมันบ่ได้ หาเรียกเอาแต่ตูมครับเฮา บ่ได้เลยเมื่อวานพอดีครับ วานเขาบ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ โอ้เสียดายแก โอ้ยตุ่มนี่นะพี่น้อง ว่ากระเจ้าหงายทิ้งกับพองครับ บ่ได้ โอ้โห ยุ่มนี่ไหม โอ้ดอกนี้ดอกปักง่ายครับ นี่คือทรงตุ่มๆโอ้ยห้อยถึกเหยียบ อันนี้ชุดแรกเนาะพี่น้องยังบ่หมดเลยครับ ลุยกันต่อชุดสองครับ เขาเจ้าว่าถ้าถ้าถ้ามียางน่ะสิเป็นเห็ดคาครับแต่อันนี้บ่มียางเด้อพี่น้องน่าจะเป็นเห็ดคกเนาะ นะครับเห็นบ่ บ่มียางเลยเนี่ย โอ้ยาวไปผุนแต่ว่านั่นน่าจะ เน่าแล้วครับ หอบคือกันเด้พี่น้อง โอ้ ได้อยู่กับอันนี้ดอกนี้บ่ได้ บ่ได้ครับเรียกเอา มันถึกฝนน้ำครับมันเลย ถ้าบ่ถึกฝนนี่อู้เอาได้หมดละบ่าวว่า โอ้แต่เสียดายเนาะ สามดอกนี่แม่ โอ้โห ดอกอย่างใหญ่เลยครับ โอ้ย ตัวเลยครับ ตูมครับทางนี้ โอ้โหครับ หมู่เดียวเต็มตาเลยครับ <laughs> ครับพี่น้องกะมาสรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะสิกลับบ้านแล้วครับย่างจนลา <laughs> เบิ่งทรงแล้วสิหมานแต่เห็ดครกนี่ล่ะเฮาเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็มาแจ้งเนาะก็อย่างที่บอกครับขนาดฝนตกครับยังพี่น้องเพิ่นก็มาไต่หลายเนาะเซียนครับเซียนหลายบ้านบ้านบ่าวเนี่ยเซียนหลาย หลายอีหลีครับ พี่น้องที่ว่าบ่มาเก็บแล้วบ่ได้นะครับส่วนมากก็สิเป็นเซียนเนาะที่เพิ่นมาไต่ก่อนเฮาก็เฮาก็ถ้าบ่มาไต่ก็เห็ดที่ดีๆที่เป็นราคาอิหยังประมาณเนี่ยมันก็บ่ค่อยทันเขาเจ้าเพิ่นดอกครับ <laughs> ก็หมานอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะหมานแรกๆก็สิเป็นเห็ดตะไคร้เห็ดถ่านเห็ดรวมแหละเนาะพี่น้องเนาะเห็ดตะไคร้ก็ได้บ่หลายดอกมื้อนี้ได้ป่นเดียวเห็ดถ่านก็ได้บ่หลายคือกันครับมาอลังการก็เห็ดอันนี้ล่ะเห็ดก้นครกบ้านเขาเจ้าเอ้ยบ้านเฮานี่ส่วนมากเขาเจ้าเพิ่นสิบ่ค่อยกินกันนะครับนี่เห็ดก้นครกนี่ดอกงามอยู่เด้แต่ว่าพี่น้องทางไกลถ้าเพิ่นมาเห็นก็เห็นเพิ่นเก็บเอาอยู่เด้อยู่อยู่เด้ครับเห็ดครกเนี่ยสิบ่มียางเนาะพี่น้องนี่มีพี่น้องบางท่านคอมเมนต์มาบอกบ่าวถ้าเป็นเห็ดข่าสิสิมียางบ่าวก็บ่ฮู้ว่าเห็ดข่านี่กินได้บ่เด้อพี่น้องแต่ว่าเห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดครกก็น่าสิกินได้ครับ <laughs> เอาครับคลิปนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากฟรีฝากน้องประมาณนี้แล้วเนาะครับเนาะจังได๋ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับนี่แหละครับเห็ดที่ว่าพี่น้องมาเก็บบ่ได้ครับเห็ดเป็นลักษณะนี้แหละเห็ดมันห่างลางมือกับหมานลางมือกับบ่หมานเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องไปครับไปบ้านเก็บตาคือเก่า <laughs>